ชีวิตเราถูกกำหนดด้วยโชคชะตา หรือว่าเราสร้างมันได้ ชีวิตเราสามารถที่จะกำหนดได้และสร้างชีวิตเราเองได้ เพราะที่ผ่านมาเราคิดว่าถูกกำหนดด้วยโชคชะตา เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่เคยได้รับความรักที่แท้จริง เราจึงไม่รู้วิธีการส่งมอบความรักให้แฟน ให้คนรอบข้าง ให้เพื่อน เราเคยเห็นแต่ความยากจนของในวัยเด็ก เราครอบครัวเราไม่สามารถที่จะให้เราเห็นความรวย หรือเห็นความสำเร็จในหน้าที่การงานจะมีชีวิตที่ดีได้ เราจะมีบ้านสักหลัง เราก็รู้สึกว่าเรายากจนข้นแค้น และเมื่อเราอยู่ในปัจจุบัน เราสามารถสร้างชีวิตเราได้ แต่เราก็กลับไปนึกถึงอดีตที่มันยากจนข้นแค้น ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความรักที่มากพอ เราจึงมาเรียกร้องความรักกับผู้คนไม่ว่าเพื่อนร่วมงาน เพื่อนเราไม่ว่าทั้งหญิงชายหรือคนรักแบบครอบครัวหรือชายหญิง และมาเรียกร้องความสำเร็จจากคนภายนอก แต่จริงๆแล้วถ้าเราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เราจะรู้เลยว่าศักยภาพภายในตัวเรานี่แหละ จะเป็นเครื่องมือจะสร้างชีวิตเรา โค้ชอุ้มได้เห็นคนสำเร็จมากมายที่เขามาจากความยากจน ไม่มีแม้กระทั่งบ้านจะอยู่ หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจหรือเคยผ่านความล้มเหลวมา แต่เขาสามารถเริ่มต้นใหม่ด้วยการพัฒนาตัวเขาเองให้เขามีศักยภาพภายใน อย่างเช่น เขาต้องการทำธุรกิจ เขาก็จะเรียนรู้ว่าการทำธุรกิจของเขาจะให้ประโยชน์อะไรกับผู้คน เขาเรียนรู้เรื่องการตลาด เขาเรียนรู้เรื่องสินค้า เขาเรียนรู้เรื่องการบริการ นี่คือศักยภาพภายในของคนเหล่านั้น ทำให้โค้ชอุ้มได้มาเข้าใจและได้เรียนรู้ว่าเราไม่ต้องไปยึดติดกับอดีต เราวางอดีตลงและอยู่กับปัจจุบันในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเรา เราต้องการจะเป็นสิ่งไหน เราก็ไปเรียนรู้สิ่งนั้น ต้องการเป็นนักธุรกิจ เราไปเรียนรู้นักธุรกิจ เราต้องการที่จะทำออนไลน์ เราเรียนรู้เรื่องออนไลน์ เรียนรู้เรื่องคอนเทนต์ เท่านี้ก็จะติดตั้งศักยภาพภายในของเรา เพื่อให้เราเป็นคนใหม่ และเราก็ลงมือทำสิ่งนั้น เราก็สามารถที่กำหนดชีวิตเราได้ เราไม่ต้องปล่อยโชคชะตาไปตามที่คนอื่นกำหนด หรืออดีตที่เราเคยพบเจอมา เราสามารถที่จะกำหนดตัวเรา และเปลี่ยนโชคชะตาด้วยตัวเรา และกำหนดชีวิตด้วยตัวเรา เพราะเราเท่านั้นที่เราจะรู้ว่าจุดหมายปลายทางและเป้าหมายของเราอยู่ตรงไหน ดังนั้นเราจะเปลี่ยนโชคชะตาด้วยการลงมือทำ